สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนน้องๆหลานๆ ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ในการที่ต่อเรือท่องเที่ยวที่เมือง เฟือง ของลาว ต่อจากไฟเบอร์กลาสอู่เพชรมาวี จังหวัดเพชรบุรีโดยอาจารย์ประจวบสุวรรณโชติ ยาวสุทธิก็10 เมตร 20 เซน ก็ประมาณ30 ฝ่าฟุต กว้าง2 เมตร 80 ลึก1 เมตร 44 เซน ก็ต่อโดยไว้ใช้วัสดุไฟเบอร์กลาสที่ใช้ต่อเรือยามฝั่งโดยเฉพาะ ส่วนเก๋งเรือ ใช้ไม้สักล้วน มาทำที่ประเทศลาว ครับผม ก็มีความภาคภูมิใจที่จะเสนองาน ให้ ท่าน พี่น้องทั้งหลายที่ คิดอยากจะ ต่อเรือสักลำหนึ่ง เป็นแนวทางที่เพื่อจะตัดสินใจ ได้ว่า จะเลือกวัสดุสิ่งใดครับผม มีคนมาว่าจ้างให้ต่อเรือเหล็ก โนครับโน <laughs> ต่อไม่ได้ครับเรือเหล็กไม่เคยผ่านแต่เรื่องไม้และไฟเบอร์กลาส ครับผม มีแค่นี้แหละครับ ก็จะ กล่าวถึงความเป็นมาเป็นไปของเรือลำนี้ว่า ตั้งแต่เขียนแบบออกมานี่ อันนี้เขียนเองคิดเอง นะครับ แล้วก็ ในลักษณะของการทำงานเริ่มต้นด้วย จาก ไม่มีอะไรนะครับเครื่องมือก็เล็กๆน้อยๆแต่ขอกราบ ขอบพระคุณ ท่านเจ้าของงาน ที่ส่งงานชิ้นนี้มาให้ อาจารย์ประจวบได้ทำก็รู้สึกว่า ซาบซึ้งในพระคุณอย่างยิ่ง และก็สำเร็จไปด้วยดี นะครับ ก็เรื่องราคายังไม่ต้องพูดกันในตรงนี้ พูดกันถึงว่า น้ำใจไมตรีที่ท่านให้ มันล้นมาก ล้นจนที่ผมคิดว่า ชีวิตนี้อาจจะไม่ได้เจออีก ก็ขอกราบขอบพระคุณครับ ก็เริ่มต้นด้วย การเขียนแบบ แล้วก็ วาดแบบออกมาจาก คอม แล้วก็ถ่ายทอดออกมาลงใน กระดาษ ปริ้นออกมาจากกระดาษ A4 แล้วก็มาขยาย ทำเป็นของจริง ที่ตรงนี้นะครับก็เราออกมาเป็นรูปนี้ ก็ซึ่งจะอธิบายให้น้องๆหลานๆเพื่อนๆ ที่เคยถามมาว่า เอ๊ะแล้วจะเราไปขยายยังไง ไปขยายแบบไหน อธิบายให้ฟังว่า ก็ขยายตามส่วนที่เราวาดไว้ในคอม แล้วก็มาเอาตัวเลขตรงนั้น มาขยายที่แบบอีกทีหนึ่งก็มาสร้างเรียกว่ามันสำคัญอยู่ตรงที่ว่าเส้นแหวงเส้นโค้งเส้นตัดนี่แหละสำคัญอย่าให้พลาด พลาดแล้วมันก็จะไม่โอเค <laughs> อะไรครับผม จากชิ้นงานนี่เริ่มวางกระดูกงู ไอ้กระดูกตัวเนี้ยกระดูกงูตัวนี้ก็เป็นการที่ว่าวางประกบคู่เพื่อเราจะแยก เวลาจะ ถอด โมไอ้ตรงนี้คือโม ที่เราทำนี่คือโมสร้างโม เพื่อจะ เลไฟเบอร์ครับ เพราะฉะนั้นกระดูกงูตัวนี้ ความจริงมันไม่ใช่กระดูกงู ไม่ใช่กระดูกงูแต่มันเป็น โมแบบโม ที่จะสร้างขึ้นมาเพื่อ จะ ตี ยังไงเพื่อจะสร้างขึ้นมา เพื่อ ให้เป็นโมสำหรับเลไฟเบอร์ ในตัวเรือนะในตัวเรืออันนี้ ส่วนนี้ผมนี่ พูดง่ายๆว่าเสร็จตัวเรือแล้วพวกนี้จะรื้อทิ้งหมด แต่นี้ไม่ก็ได้ไม่ทิ้ง มันไม่ได้ไปทิ้งหรือเผาไฟทิ้งไม่ใช่ เอาเก็บเอาไว้เพื่อจะทำลำต่อไปถ้ามันถูกชะตา ถูกตาเรา หรือไปถูกตา ของท่านเจ้าของเรือเข้า อันนี้ก็เก็บเอาไว้เพื่อจะสร้างเรือลำต่อไปแต่เป็นครู เรือลำนี้ที่สร้างนี่คือเป็นครูในการที่ว่าตรงไหนที่มันเป็นข้อบกพร่องเราสามารถที่จะมาแก้แบบที่เราถอดออกมาแล้วได้นะครับ นะฮะ ก็ อธิบายกันไปอย่างนี้นะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอน ในการวางกรงแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวก็เอามาจากถอดเอามาจากแบบที่เราเขียนไว้พิมพ์ไว้ใน A4 ใน A4 แล้วก็มาขยายเอา ขยายเนี่ยพอขยายเป็นรูปร่างเป็นอะไรแต่อะไรแล้วก็นี่ครับลักษณะในการวางโครงสร้าง เพราะนั้นรูปแบบของมันเนี่ยไม่ภายนอกไม่ได้สำคัญ จะปะเปิดแล้วรุงรังอะไรก็ช่างมันแต่ว่าส่วนข้างในนี่ต้องเฟียบ เพราะเรียกว่าเราประกอบโม ต้นแบบจึงใช้ภายในเป็นต้นแบบนะครับ ที่ว่าจะเรียบขรุขระหรือจะเป็นอยู่ที่ตัวนี้เท่านั้นนะครับอยู่ที่ตัวนี้เท่านั้น ก็โอเคครับ เพราะฉะนั้นส่วนข้างนอกเนี่ย มันจึงเป็นภาพที่ ไม่น่าดูอ่ะ ก็ไม่ได้สนใจมันเพราะ เพียงแต่แล้วเราจะไปใช้ วิธีการยึด รูปยังไงให้มันเป็นรูปทรงที่เราต้องการเท่านั้นเองครับแต่ภายในนี้ต้อง ตามจุดประสงค์ที่เราสร้างนะครับส่วนข้างนอกเนี่ยมีปัญหา จะปะเปิดยังไงก็แล้วแต่ความจริงแล้ว ต่อเรือใหญ่ๆของ ประเทศนอกอ่ะบางทีก็เละเทะมันอย่างนี้เหมือนกันนะ แต่ว่า ความแน่นหนาของเขา ชัวร์มากนะจะไม่มีกระดิกเลยแต่ว่าพอเลเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาก็รื้อทิ้งหมดเลยตรงนี้พวกรื้อทิ้งมาแต่ของผม มันน่าคิดว่า ควรจะเก็บเอาไว้นะนี่ก็เก็บเอาไว้ครับแบบ โมอันนี้ก็เก็บไว้ จากเรือที่เสร็จไปแล้ว เสร็จแล้วส่งไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับเก็บเอาไว้ เพื่อจะสร้างลำต่อไปโดยที่เราไม่ต้องใช้ทุนใหม่ นี่ครับ วิธีการก็มีการ นะ สร้างต้นแบบท้ายเรือก่อน ท้ายเรือจนมาถึงหัวโขนนู่นนะครับวิธีการมันก็ไม่มีอะไรมากมายนะ อันนี้ต้องดิ่งฉากให้ได้ ระดับเลยครับ อันนี้ที่ผมลงมาเนี่ยเอามาลงก็เพราะว่า มีน้องๆหลานๆเพื่อนๆก็อยากอาจารย์เอามาลงมั่งสิ ผมจะได้ดูมั่งจะเอาไปเป็นความรู้ก็โอเคครับ ดู YouTube ของอาจารย์ประจวบ รับรองว่าไม่เสียเปล่า มีหลักวิชาการทางนั้นบางทีก็เล่าเรื่องอะไรตลกโปกฮามั่งมันก็เป็นเรื่องส่วน ส่วนประกอบของชีวิตเพื่อหาความสุขนะเท่านั้นเองไม่มีอะไรอย่าไปเครียด ส่วนเรื่องงานนี้เราก็ไม่ต้องเครียดเครียดไม่ได้ถ้าเครียดปั๊บงานจะเสียของยุ่งเลยนี่จะมาหนักอยู่ที่เจ้าของ ที่เขาออกเงินมาให้นี่แหละนี่นะครับอันนี้สำคัญมากครับคือเป็นเรียกว่า ศักยภาพในการทำงานต้องเอามาลงตรงนี้ให้หมดครับ ขั้นตอนทั้งหมด นี่คือการสร้าง ไม้อัด แต่ถ้าเรือ กีบมะเฟืองเนี่ยเราใช้ไม้อัดได้ สบายๆหรือเก็บมา หรือหมายความว่า เรือทรงกีบมะเฟืองที่เราสร้างแบบออกมา แต่ถ้าจะเป็นท้องโค้ง ท้องมนท้องโค้ง อันนี้ก็ ต้องเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง อาจจะใช้ไม้อัดได้เป็นบางส่วน และส่วนมากก็จะเป็นไม้ เนื้ออ่อนที่นิ่มได้และโค้งได้สบายๆอันนี้เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งของหลักวิชาการนะครับนะ ดูเรื่อยๆดูต่อไป ดูอาจารย์ประจวบแล้วมีแต่เรื่องความรู้ทางเรือนะครับนะ ข้อสำคัญเรื่องแนวดิ่งแนวฉากนี่ต้อง ให้อยู่ในความ วินิจพิเคราะห์ของเราให้เต็มที่ครับ บางทีบางอย่างเนี่ยบางทีมันเส้นมันแหวงขึ้นมานิดหนึ่งหน่อยเนี่ยเรือก็จะอาจจะฟิตทรงรูปทรงได้ นะครับน้องๆอะไรก็เห็นไหมล่ะตัวตรงตัวนี้มันจะแยกออกมาสำหรับ นะตัว โมเนี่ย โมนี่ผ่าเป็นสองซีกนะสองซีก เวลานั่นแล้วออกซีกหนึ่งซีกซ้ายออกซีกซ้ายขวาออกซีกหนึ่งเพื่อเราจะดึงตัวเรือที่เป็นรูปแบบออกมานะครับ อันนี้ นี่ก็คือการโม รอบที่สี่ รอบที่สี่ โมที่เราทำเนี่ย ที่เราใส่คือ หลังจากที่ตกแต่ง รูปทรงแล้ว ตกแต่งโมเรียบร้อยแล้วก็คือหมายความว่า ใช้ เทนค่ำผสมกับเรซิน นะครับ ตกแต่ง ที่ไม้อัด ให้มีความเรียบ และความแน่นหนาพอสมควรนะ ให้แน่นหนามากสมควรไม่เอาเอาให้แน่นหนามาก คือเหยียบไปเลื่อนเลยเหยียบลงไปเหยียบเรืออะไรจะไม่กระเทือนขึ้นกระเทือนลงนะ แล้วรูปแบบของมันเนี่ยต้องใช้เทนค่ำอย่างหนาเลยผมไม่ต้องเสียดาย เสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ ลงเทนค่ำ ระดับ1เบอร์300นะระดับ2ก็เบอร์300 350มา400แล้วก็มาเบอร์มา ใหญ่ทอ นะใหญ่ประสานนี่ก็เรียกใหญ่ประสาน นะครับใหญ่ประสานครับรวมทั้งหมดเรือลำนี้ตกแล้ว14ชั้นนะครับ14ชั้น รวมแล้วความหนาของมันเนี่ยก็ประมาณ1เซน นะครับประมาณ1เซน เรือลำนี้ก็ใช้เวลา <coughs> ต่อ เริ่ม ทำโม เมื่อวันที่25 <coughs> ธันวา ทำคนเดียวครับโมเพราะยังไม่มีลูกน้อง ยังไม่ได้หาลูกน้องหาแล้วหาเรียกน้องเรียบร้อยแล้ว แต่มันมีช่วงปีใหม่ มันจึงไม่มีใครมาทำ ในเมื่อไม่มีใครทำก็อาจารย์ประจวบก็เล่นคนเดียวลงมือคนเดียวนะครับลงมือคนเดียวตั้งกระดูกงูหางปลาหลักไอ้หลักทรัพย์ไม่มี ตั้งหางไอ้ ตั้ง ไอ้ แนวรับแนวรับโมนะคานรับโมอ่ะ คนเดียว ก็วันที่25 ธันวา 2568นะครับ67มันจะไม่ใช่8 67เนี่ย68 67แล้วก็มาขึ้นมาทำมาได้อีกประมาณ 5-6 วันก็ขึ้นปีใหม่ ลูกน้องถึงจะมา ลูกน้องมานี่ลูกน้องมานี่ก็ เรียกว่า วันที่3ที่4นั่นแหละนะฮะมกราคม นี่ครับอันนี้ก็ เสร็จเมื่อ คือเสร็จในรูปร่างในลักษณะที่ว่า สามารถที่จะส่งงานตรงนี้ได้นะฮะคือเก๋งเรือเนี่ยเอาไปทำที่เมืองลาว เก๋งเรือเนี่ยเอามาทำที่เมืองลาวเพราะว่าไม้สักของท่านเยอะ ไม้สักของท่านเจ้าของเรือเนี่ยเยอะมากก็จะเอาไม้สักมาทำเก๋งเรือ ก็อยู่ในสภาพนี้ก็ขึ้นรถเอารถขึ้นไปรับที่อู่เลยนะครับ จากที่อู่ก็ วันที่ 24 นะครับวันที่ 24 วันที่ 24 เดือนมีนาคมนะฮะ ก็เท่ากับว่า มกรากุมภามีนา มีนา 24ตกแล้ว1เดือนพอดี จากที่เรือลำนี้ขึ้นรถเนี่ย1เดือนพอดี นะฮะ ก็วิ่งโปเลงโปเลงโปเลงออกจากอู่ต่อเรือเพชรนาวีครับ มาถึง หนองคาย แล้วก็เดินทางเข้า ประเทศลาวนะครับ ก็ มีความ ราบรื่นเดินทางอย่างปลอดภัย โดยสวัสดิภาพอย่างดีที่สุดเมื่อถึงเรื่องราวแล้วก็ เอาลงจากรถแล้ว ก็เอาลงน้ำอยู่ในสภาพที่เห็นนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของเพชรนาวี ไปอีกระดับหนึ่ง เพราะว่า ช่วง curve ตัวเนี้ย ที่วาดมาจากครั้งแรก เขียนแบบมาครั้งแรกต้องการจะให้มันเป็นอย่างนี้จริงๆ ต้องให้เป็นอย่างนี้แล้วก็สไลด์โค้งเนี่ยสไลด์โค้งเนี่ยสำคัญมาก เรียกว่าอาจารย์ประจวบคิดว่า เรือลำนี้ก็ สมความปรารถนาที่ตัวเองคิดไว้ว่าควรจะออกมาเป็นในรูปนี้ ก็ขอ ขอบคุณ ท่าน เจ้าของเรือนะฮะ เป็นอย่างยิ่ง ถือว่าได้ มาสนับสนุนในหลักวิชาการอาชีพของกระผม ก็ขอกราบขอบพระคุณครับท่าน ครับและขอสวัสดีครับผมสวัสดีครับ